สวัสดีครับ วันนี้ดูการเขียนกราฟ cos นะครับ ก็เหมือนการเขียนกราฟไซน์คือเริ่มต้นมาจากวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยนะครับ เริ่มต้นมาจากวงกลมหนึ่งหน่วยนี้ โดยเริ่มต้นจากมุมศูนย์องศา หรือว่าโดยปกติแล้วเราก็จะใช้หน่วยเรเดียนวัดเอานะครับศูนย์องศาตรงนี้ก็คือศูนย์พายเรเดียนนะครับ ก็จะได้คู่อันดับแรกก็คือศูนย์ คู่กับศูนย์พายนะครับ คู่กับศูนย์คู่กับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ เพราะค่าค่า cos คือตัว x นะครับศูนย์ หนึ่งคู่แรก ถัดไปก็คือพายส่วนหกคู่กับรูทสามส่วนสอง พายส่วนหก รูทคู่กับรูทสามส่วนสองซึ่งอันนี้นะครับ ตัวเลขพายส่วนหกเนี่ยเอาไปกดเครื่องคิดเลขก็จะได้ตัวเลขออกมาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน รูทสามส่วนสองกดเครื่องคิดเลขก็จะได้ตัวเลขออกมา ซึ่งก็จะเอาไปพอตกราฟได้ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหมือนกราฟไซน์นะครับได้คู่อันดับ พายส่วนสี่กับรูทสองส่วนสองพายส่วนสามกับหนึ่งส่วนสอง พายส่วนสองกับศูนย์ พอสองพายส่วนสามกับลบ หนึ่งส่วนสองก็จะได้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หรือถ้ามองในรูปของตาราง ก็ จะได้ตารางหน้าตาแบบนี้นะครับศูนย์องศา ก็ค่าค่า cos ค่า cos ก็เป็นหนึ่งนะครับนี่ ถ้าไปเลื่อนไปที่สามสิบองศา สามสิบองศาค่า cos ก็เป็น ศูนย์จุดแปด นี่นะครับ ถ้าไปสี่สิบห้า สี่สิบห้าค่า cos ก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ทีนี้ถ้าเราเราได้คู่อันดับพวกนี้ออกมาแล้วเราก็ไปพอตกราฟกันนะครับ ดูกราฟ เวลาพอตกราฟ cos เนี่ยก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะครับเดี๋ยวลองพอตดูตามตามเส้นขาวนี้เลยนะครับ ว่าเป็นยังไง อย่างที่เราทราบนะครับ กราฟ cos เนี่ย แกน x เนี่ยคือมุมนะครับมุมโดยหน่วยจะเป็นพายเรเดียนโดยปกติจะเป็นพายเรเดียนนะครับ แต่ถ้าใช้ตัวเลขก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะได้ก็คือการเอาค่าพายเนี่ยไปแปลงออกมาเป็นตัวเลขนั่นเองครับถ้าค่าพายส่วนหกก็แค่เอา สามจุดหนึ่ง เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ประมาณนี้นะครับหารด้วยหกก็ได้ตัวเลขออกมาก็จะเป็นในแนวแกนนี้ ครับ เราก็นำคู่อันดับไปพอต อันแรกก็คือ ศูนย์ ถ้า x เป็นศูนย์หรือมุมเป็นศูนย์ค่าค่า cos ก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้จุดตรงนี้หนึ่งจุดนะครับได้จุดนี้มาหนึ่งจุดต่อไปพายส่วนหก พายส่วนหก ก็จะได้ ประมาณ ศูนย์จุดแปด หมายถึงนี้มาพายส่วน พายส่วนสี่ พายส่วนสี่ก็ประมาณแถวนี้พายส่วนสี่ ก็ได้ค่านี้ออกมาเนี่ยครับ ก็ได้คู่อันดับตรงนี้มาต่อไปพายส่วนหกเออพายส่วนสามพายส่วนสามก็ได้คู่อันดับตรงนี้มา ศูนย์จุดห้า นะครับ ค่า cos ของ cos พายส่วนสามหรือ cos หกสิบนะครับก็คือหนึ่งส่วนสอง หรือคือ ศูนย์จุดห้า นั่นเองครับก็ได้อย่างนี้ cos พายส่วนสามก็คือ ศูนย์จุดห้า เห็นไหมครับว่าตรงกัน ต่อไปก็ cos เก้าสิบ cos เก้าสิบคือตรงนี้ cos เก้าสิบที่ยังจำได้ cos เก้าสิบก็คือศูนย์นะครับก็ลงมาตรงนี้เราก็จะได้จุดจุดในการพลอตย้อนกลับก็เหมือนกันนะครับก็แค่หมุนจากวงกลมหนึ่งหน่วยที่เราเคยหมุนขึ้นแบบนี้นะครับเราก็แค่หมุนลงนะครับก็จากตรงนี้มุมแรกก็จะเป็นลบพายส่วนสาม ลบพายส่วนสามอันนี้ ก็จะเท่ากันนะครับลบพายส่วนสามก็อยู่ตรงนี้ลบพายส่วนสาม ก็ได้ค่า cos ตัวเลขเหมือนกันเพียงแต่เป็นลบเท่านั้นเองนะครับ อ๋อยังเป็นบวกเหมือนกัน <laughs> ยังเป็นบวกเหมือนกันขอโทษครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็พอย้อนหลังกลับไปนะครับก็จะได้ค่า cos ออกมา ค่า cos ก็จะเรียงตัวกันเป็นเส้นสีขาวๆแบบนี้นะครับ ก็จะได้ลักษณะกราฟแบบนี้ออกมาทีนี้ส่วนประกอบสำคัญของ กราฟ cos ก็คือความยาวของ คลื่น ความยาวของคลื่นก็เช่นเดียวกันนะครับมีความยาวสองพายเหมือนกันโดยจะวัดจากตรงไหนก็ได้ถ้าเราวัดจากตรงนี้ เป็นจุดเริ่มต้น เมื่อกราฟหมุนไปเรื่อยๆจนครบ กลับมาที่เดิมตรงนี้ ความยาวคลื่นก็คือความยาวช่วงนี้นะครับความยาวช่วงนี้หรือถ้าวัดก็คือตรงนี้ ก็เท่ากับสองพายนั่นเองนะครับสองพายหนึ่งพายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ สามจุดหนึ่งสี่ ประมาณสองพายก็ หกจุด กว่าๆก็ประมาณตรงนี้นะครับเลยหกมาหน่อยหนึ่งนะครับ นี่คือความยาวคลื่นคือสองพายหรือคาบนั่นเองครับคาบเท่ากับสองพาย แอมพลิจูดหรือความสูงก็คือหนึ่งเหมือนกันนะครับช่วงตรงนี้คือหนึ่งเหมือนกัน ก็อันนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญและที่สำคัญก็คือกราฟ cos เนี่ยจะผ่านจุด ศูนย์ หนึ่ง นะครับจะผ่านจุด ศูนย์ หนึ่งนะครับ ส่วนกราฟไซน์จะผ่านจุด ศูนย์ ศูนย์นะครับกราฟไซน์จะผ่านจุดตรงนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวคราวหน้ามาดูการเขียนกราฟแทนกันครับสวัสดีครับ